สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงพาเพื่อนๆมา ที่ร้านขาย ต้นไม้ดอกไม้ในช่วงคริสต์มาสนะคะ วันนี้เรามาเดิน หาต้นไม้เพื่อเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสนะคะ ร้านนี้เป็นร้านใหญ่มากเลยนะคะ ในตัวจังหวัด ขายทุกชนิดนะคะเพื่อนๆ ขายทั้งต้นไม้ดอกไม้ ทั้ง ผักทั้งผลไม้นะคะทุกคน วันนี้เราก็มาเดินดูดอกไม้นะคะต้นไม้ช่วงคริสต์มาสนะ เพื่อจะ หาไปเป็นของขวัญนะคะ วันคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้นะคะเพื่อนๆ ดูต้นคริสต์มาสนี้จะสวยมากนะ เป็นลายจุดๆนะ ก็มีหลากหลายสีสันนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงนะ สีแดงจะ คนจะนิยมกันมากกว่าสีอื่นนะคะ เขาก็จะห่อเป็น เอาแบบกระดาษห่อของขวัญมาห่อเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ติดโบติดอะไรเป็นเหมือนของขวัญเนาะ ของขวัญก็ในช่วงวันคริสต์มาสเนาะทุกคน ก็จะสวยงามมาก มีหลากสีนะคะ มีทั้งสีเหลือง สีขาวนะคะ อันนี้ก็สีเหลืองอม สีขาวอมเหลืองนะคะ ทุกคน สีชมพูจะสวยมากนะ พี่แดงชอบสีชมพูเนาะ มันจะดูเด่นมาก เพราะว่ามันจะมีแบบ จุดตรงกลางนะคะ เป็นแบบจุดๆเหมือน ดอกไม้นะคะ ทุกคน ต้นไม้ชนิดนี้ก็จะออกช่วงคริสต์มาสอย่างเดียว เขาจะขายช่วงวันคริสต์มาสนะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะ ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่แล้วแต่เราจะเลือกเนาะทุกคน ต้นใหญ่ก็จะมีราคาแพง ต้นเล็กก็ ราคาก็จะถูกลงนะคะ ก็ มีหลากหลายสีสันให้เราเลือกนะทุกคนสวยงามมากนะคะ ก็บอกว่าร้านนี้แบบเป็นร้านใหญ่มากเลยนะ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหลากสีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูอมแดงนะ จะเป็นสีเหลือง สีขาว มีสีโอรสด้วย อันนี้เป็นสีโอรสนะทุกคน ก็จะสวยมากหลากสีสันเนาะ จริงร้านนี้ไม่มีดอกไม้เยอะนะแต่พี่แดงก็ มาหาเนี่ยต้นนี้แหละ เพื่อจะไปประดับบ้านนะคะแล้วก็ซื้อเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้แก่ ญาตินะคะทุกคนเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย เลือกไม่ถูกเลยจริงๆนะทุกคน สวยมากตั้งเป็นชั้นๆ ก็วันคริสต์มาสนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะวันคริสต์มาสและวันปีใหม่เนาะ ก็เลือกไม่ถูกจริงๆนะทุกคนสวยมาก แต่คนส่วนใหญ่ ก็จะนิยมสีแดงนะคะทุกคน สีแดงจะคนก็นิยมมากกว่าเนาะ แต่พี่แดงจะชอบสีชมพูนะเนี่ยแบบต้นนี้จะสวยมาก อันนี้เขาก็กระถางนี้ก็จะสลับนะคะทุกคน สลับสีกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ สวัสดีจ้า